สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องฟ้าใสฟอร์ดอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ฟ้าใสค่ะจะพามาดูคันที่อยู่ค่ะ ทางด้านหลังนี้เลยนะคะ จะเป็น Raptor 2.0 Bi-Turbo นะคะ 4 Wheel Drive นะคะ ว่าคันนี้เขาจะมีอะไรพิเศษพิเศษเพิ่มมาบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ
จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 Bi-Turbo นะคะ แรงม้า 210 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตร จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,769,000 บาทค่ะ
สำหรับรุ่น Raptor นะคะ กระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้า FORD มาจากโรงงานเลยเป็นสีดำนะคะ โดยที่เราไม่ได้ติดตั้งเพิ่มเติมแต่อย่างใดเลย ส่วนไฟนะคะจะเป็นไฟ Matrix LED มาพร้อมกับไฟ C-Cam ที่เป็น LED เหมือนกันนะคะ ไฟ Matrix LED ก็คือจะทำงานปรับลำแสงอัตโนมัติ เพื่อลดการแยงตาให้กับผู้ที่สวนทางมา แล้วก็เปิดไฟสูงอัจฉริยะด้วยนะคะ หรือที่เรียกว่า Auto High Beam นั่นเองค่ะ ส่วนไฟตัดหมอก Raptor จะเป็นไฟตัดหมอก LED นะคะ แล้วก็กันชนด้านหน้านะคะ กันชนหน้าจะเป็นสีเทาตัดกับสีเงินตรงกลางนี้นะคะ แผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถจะมีมาติดมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ จะเป็นแผ่นโลหะค่ะ ส่วนช่วงล่างของ Raptor นะคะ ข้างหน้าจะเป็นปีกนก 2 ชั้น ข้างหลังจะเป็นวัดลิงก์โช้คฟอกแกนขนาด 2.5 นะคะ ในรุ่นของ Raptor นะคะ body อ่ะเขาจะใหญ่กว่ารุ่นอื่นเนาะก็เลยจะมีคิ้วล้ออันเนี้ยประมาณ 4 นิ้วมาจากโรงงานเลยนะคะ เพื่อให้เขารองรับกับตัว body รถแล้วก็ล้อแม็กได้อย่างลงตัวเลยค่ะ ล้อแม็กจะเป็นขอบ 17 นะคะ มาพร้อมยาง BF Goodrich ขนาดยางจะอยู่ที่ 285/70 R17 จะเป็นยาง all terrain สามารถขับขี่ได้ทั้ง on-road และ off-road เลยนะคะ ส่วนไฟท้ายจะเป็นไฟท้าย LED Full Option เลยนะคะ พร้อมระบบตรวจจับขณะออกจากช่องจอดด้วย ฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายจะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรง มาพร้อมกับระบบ central lock นะคะ เวลาเราล็อกรถก็ไม่สามารถเปิดฝาท้ายได้ สำหรับลูกค้าที่ชอบสายแคมปิ้งนะคะ เราก็จะมีที่สำรองไฟนะคะ อันนี้จะเป็นไฟ 230 โวลต์นะคะ ก็คือสามารถเสียบปลั๊กไฟบ้านได้เลย ส่วนอันนี้จะมีขนาด 180 โวลต์นะคะ สำหรับกล้องถอยหลังที่ติดมากับตัวรถในรุ่นท็อปนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ 6 จุดนะคะ ก็คืออันนี้จะมีเตือนกันชนด้านหลังด้วยที่ความเร็วไม่เกิน 12 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขาจะทำงานโดยการเบรกให้สนิทเลยค่ะ ส่วนกระจกมองข้างนะคะ จะมีไฟเลี้ยวมาพร้อมกับกล้อง 360 องศาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยนะคะ กุญแจจะเป็นกุญแจ smart keyless นะคะ สามารถเอามือสอดเข้าไปตรงนี้คือปลดล็อกนะคะ แต่ตรงนี้คือล็อกรถนะคะ เบาะนะคะ เบาะจะปรับได้ 10 ทิศทาง เบาะจะเป็นเบาะหนังสไตล์ของ Raptor เลย จะมีขลิบสีส้ม พร้อมเดินด้ายสีส้ม แล้วก็มีปักคำว่า Raptor อยู่ตรงเบาะด้วยค่ะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ สามารถปรับระดับได้4ทิศทางนะคะ ดันออกดันเข้า ขึ้นลงนะคะ มาพร้อมกับปุ่ม multifunction ต่างๆนะคะ ด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มควบคุมการขับขี่นะคะ ส่วนด้านขวามือตรงนี้จะเป็นปุ่มการตั้งค่าต่างๆนะคะ ส่วนจอกลางจะเป็นจอ Sync 4A ขนาด 12 นิ้ว อันนี้ก็จะสามารถรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ไร้สายได้ค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอดิจิตอลขนาด 12.5 นิ้วค่ะ เกียร์จะเป็นเกียร์ไฟฟ้าหรือเกียร์ e-shifter นะคะ อันนี้ก็จะมาพร้อมระบบช่วยจอด และอัตราทดแบบ 10 สปีดค่ะ Trail Control กดตรงนี้นะคะ จับคู่กับ diff lock หลังทำให้ลูกค้าไม่ต้องเหยียบคันเร่งขณะขึ้นลงทางลาดชันค่ะ ส่วนด้านคอนโซลก็จะเดินด้ายด้วยสีส้ม พร้อมมีขีดส้มทั้งหมดเลยนะคะ ด้านหลังห้องผู้โดยสารจะมีแอร์หลังพร้อมปลั๊กไฟบ้านขนาดไฟ 230 โวลต์ด้วยค่ะสำหรับตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นดอกเบี้ย 1.99 นะคะ ดาวเริ่มต้นที่ 25% ลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากมาทดลองขับหรือว่ามาดูรถก็สามารถมาดูได้ที่ Ford Sunderby สุขาภิบาล 3 นะคะ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 099-942-1384 ติดต่อฟ้าใสได้เลยนะคะ ที่ Ford สุขาภิบาล 3 ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาอัดวิธีการใช้งานรถหรือว่าออปชันรถรุ่นไหนก็เดี๋ยวติดตามกันได้นะคะ บ๊ายบาย